คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเป็น NBA Playoff ในเกมที่ ห้า ครับ เป็นคู่สำคัญระหว่างเจ้าบ้าน New York Knicks วันนี้เปิดบ้าน Madison Square Garden หกโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการมาเยือนของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน New York Knicks ครับเป็นยอดโค้ชอย่างทอมทิบโดครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชอย่างนิกเนิร์สครับดีกรีก็เคยเอาโตรอนโตคว้าแชมป์มาแล้วครับ โดยเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมดวลกันครับชัยชนะตกเป็นของนิวยอร์กนิกส์ในเกมนอกบ้านครับซิกเซอร์ก็พ่ายคาบ้านไปครับ เก้าสิบสองต่อเก้าสิบเจ็ด โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งนิวยอร์กนิกส์ผู้ชนะยังคงเป็นมหาเทพจาเลนบรันสันกดไปถึง สี่สิบเจ็ด แต้มกับ สิบ แอสซิสต์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลอีกแล้วครับส่วนโอจีอนูโนบี้คู่หูคนใหม่ครับ สิบหก แต้ม สิบสี่ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับแล้วก็ดาวรุ่งนะฮะการ์ดสำรองอย่างไมค์แม็กไบรด์ครับก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับช่วยทำอีก สิบสาม แต้ม สี่ รีบาวด์สุดท้ายนิวยอร์กนิกส์บุกไปชนะซิกเซอร์ได้แบบสวยงามครับ ส่วนผู้แพ้อย่างเจ้าบ้านซิกเซอร์ครับมหาเทพอย่างโจเอลเอมบีดครับมี ยี่สิบเจ็ด แต้มกับ สิบ รีบาวด์ครับแล้วก็ หก แอสซิสต์ครับแต่นั่นก็ไม่เพียงพอทำให้ทีมชนะในบ้านได้ เจ้าหนูไทริสแม็กซี่ครับมีแค่ ยี่สิบสาม แต้ม หก รีบาวด์ หก แอสซิสต์และเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับ สิบเก้า แต้ม สาม รีบาวด์ สอง แอสซิสต์สุดท้ายซิกเซอร์เจาะเกมรับของนิวยอร์กนิกส์ที่แข็งแกร่งไม่ได้จริงๆครับ โดยผู้เล่นในวันนี้ของทั้งสองทีมพอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านครับก็ยังคงเป็นมหาเทพอย่างจาเรนบรันสันจะได้ดวลกับเจ้าหนูไทริสแม็กซี่ครับนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าแม็กซี่แม้จะเล่นได้ดีครับพัฒนายอดเยี่ยมแต่ก็แพ้บรันสันอยู่ดี ชูติ้งการ์ดมายิงสามแต้มดอนเต้ดิวิเซนโซโดดเด่นเรื่องความขยันครับจะได้ดวลกับจอมเก่าอย่างไคลารีนะฮะเจ้าจิ๋วครับในวัย สามสิบแปด ปีตำแหน่งนี้ดอนเต้มีประโยชน์ต่อทีมมากกว่า ส่วน small forward ครับโจสฮาร์ตครับก็เป็นสามประสานนะฮะแห่งมหาวิทยาลัยวิลาโนวาครับจะได้ดวลกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์นะฮะวันนี้ครับโจสฮาร์ตถือว่าดุดันกว่าครับเคลลี่อูเบรใจไม่ถึง ส่วน power forward ในวันนี้ครับโอจีอนูโนบี้ครับจะได้ดวลกับโทเบียสแฮริสครับส่วนตัวมองว่าโอจีอนูโนบี้มีความครบครันมากกว่าครับทางด้านโทเบียสแฮริสมีความไม่มั่นใจเวลาเล่นในรอบเพลย์ออฟ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับเป็นไอซีอาร์เฮอร์เทนสไตน์ครับดวลกับโจเอลเอมบีดครับก็น่าจะเป็นตำแหน่งเดียวในวันนี้ครับที่ซิกเซอร์ทีมเยือนดูเหนือกว่าเจ้าบ้านนิวยอร์กนิกส์แบบชัดเจนครับ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บครับฝั่งเจ้าบ้านเป็น สอง คนสำคัญอย่างโบยานบ็อกดานโนวิชครับคนนี้สำคัญนะฮะเป็นตัวสำรองครับปกติ แต่ก็จะแม่น สาม คะแนนวันนี้ลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนดาวเน่วอชิงตันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายครับ ก็ยังเจ็บเหมือนเดิม ส่วนฟิลาเดลเฟียครับเป็นโรเบิร์ตโควิงตันถือว่าปิดเทอมไปแล้วรอซีซั่นหน้า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านนิวยอร์กนิกส์ครับทีมมามืดอีกหนึ่งทีมในฤดูกาลนี้ประกอบไปด้วยจาเลนบรันสันดอนเต้ดิวิเซนโซ โจสฮาร์ตโอจีนูโนบีและไอเซียเฮอร์เทนสไตน์ ส่วนฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์ครับก็ทำศึก Elimination Game ในเกมนี้ประกอบไปด้วยไทริสแม็กซี่ คายลาวรี เคลลี่อูเบรจูเนียร์โทเบียสแฮร์ริส และโจเอล เอมบีดครับ สถานการณ์ล่าสุดอย่างที่ผมได้บอกไปครับ ถ้านิวยอร์กนิกส์สามารถเก็บชัยในบ้านเกมนี้ได้ก็จะเข้ารอบทันทีครับ โดยจับคู่ matchup ในวันนี้นะรับรองว่าเดือดอย่างแน่นอนทุกครั้งที่ดวลกันครับจาเลนบรันสันครับทำศึกรอบเพลย์ออฟกดไป สามสิบสาม แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้จะต้องดวลกับมหาเทพอย่างโจเอล เอมบีดครับ แม้ร่างกายจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่เพลย์ออฟกดไป สามสิบห้า แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal ยังสูง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นบาสที่สูสีที่สุดคู่หนึ่งในเช้าวันนี้ครับนิวยอร์กนิกส์เองครับวันนี้ได้เปรียบกลับมาเล่นที่บ้านครับ แล้วก็เป็นเกมที่จะเช็คบิลทางด้านฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์ครับ คงต้องไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปอย่างแน่นอนครับ แม้ทางด้านฟิลาเดลเฟียจะมีตัวดังอย่างโจเอลเอมบีดก็ตามครับ แต่ก็พึ่งแค่เอมบีดแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่เหลือเล่นไม่ได้เลยครับ วันนี้ยังเชื่อว่าบรอนสันจะนำทีมเข้ารอบได้ครับ ชนะฟิลาเดลเฟียได้เกิน สาม แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ